เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าร้านนี้จะเสิร์ฟอาหารยังไงนะคะ
อืม น่ากินมากเลย ร้านนี้เสิร์ฟอาหารด้วยเรือนะคะ ใช้เรือเป็นเครื่องทุ่นแรง <chuckles> บรรยากาศดี มีเพลง เพลงเพราะๆฟัง ลมเย็นๆ มาพักผ่อนวันหยุดมากค่ะ
ค่ะ นี่นะคะ ตอนนี้อาหารก็มาเกือบจะ
เกือบจะครบแล้ว
ใช่
เหลืออีก
หนึ่งอย่าง
หนึ่งอย่าง สาบานว่ามาสองคน <laughs> เหลืออีกหนึ่งอย่างนะคะ อ่ะ พร้อมแล้ว เราลงมือกินกันเลยดีกว่า
โอเค
นู่น ข้าวอยู่นู่น
อันดับแรกเราจะตักข้าว
มีอะไรบ้างเมนูวันนี้ มีไข่เจียวปูก้อน
ไข่เจียวปู
กุ้งหมึก ชุบแป้งทอด อันนี้นะคะ ตอนแรกสั่งตำปูสด แต่ปูยังไม่มาก็เลยได้มาเป็นยำวุ้นเส้นโบราณ ก็ยำหอยแครง น่ากินมากค่ะ รสชาติเป็นไงคะ
อร่อยมากค่ะ
อืม เดี๋ยวขอตัวไปกินอาหารก่อนนะคะ บ๊ายบาย